เดี๋ยวมันดูกันนะ มันดูการกินอาหารของคุณแม่นะครับ กินอาหารเป็นอะไรนะ เป็นอะไรกล้วยป่าเนาะ ต้นกล้วยป่าไม่ใช่กล้วยนะเป็นต้นกล้วยเนาะ เฮ้ยอยู่เลยว่ะ นั่นก็กินนะดู กินไปเสียไปนะ อันนี้ก็คุณพ่อผมก็ ฝังไว้ให้ก็ได้ต้นหนึ่งเนาะ ให้กินไปต้นหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้า มันกินอร่อยก็จะให้ต่อ ถ้ากินแล้วทิ้งก็รอให้หิวอีกทีหนึ่งค่อยมาให้นะครับ กินน่าจะกินได้ทั้งต้นนะ เพราะว่ามันใหม่ด้วยถ้ามันสดใหม่เนี่ยมันจะกินอร่อยครับ ถ้าแบบ ถ้ามันไม่ใหม่เนาะถ้ามันไม่สดไม่ใหม่เนี่ยมันก็จะกินไม่ค่อยอร่อย ถ้าสดใหม่มันมีน้ำนะน้ำมันจะมีน้ำด้วยมันกินหวานด้วย ถ้ากิน กล้วยเข้าไปแล้วก็น้ำนี่ก็ ไม่ค่อยกินแล้วเนาะ น้อยกินน้อยลงแล้วเนาะ ต่อไปครับ กากันนะ ไม่กินแล้วดูถ่ายวิดีโอไม่กินปั๊บเลยดูดิ ดูแววตามาดิ เอ๊ะดูจีเอ้ย กูไม่กลัวมึงหรอกนะ ใกล้ๆหน่อยก็ไม่ได้นะ แต่เข้าใกล้ลูกไม่ได้นะ เล่นกับลูกอันนี้มันไม่ได้เลยอะ รักลูกมากเลย ไม่รู้เป็นอะไร น่าจะเป็นห่วงเนาะมันเด็ก รอให้โตขึ้นหน่อยก็น่าจะอันนั้นนะ ก็เหลือสี่ สี่ท่อนนะเดี๋ยว ให้กินอันนี้ให้หมดก่อนนะครับ อันนี้ผมก็มาโยนให้มันกินเมื่อวานแล้ว ไม่กินแล้วครับ น่าจะ ก็อินนะดูจะท้องก็ ข้างที่ <laughs> จะสมบูรณ์แล้วจะสมบูรณ์แบบไปแล้ว ให้กินอีกแป๊บถ้าให้กินกินได้ทั้งวันนะครับ ฉันเนี่ย ใกล้ๆเลย หาเรื่องเลย นี่ยังไงคลิก คลิกกินอาหารของแม่ก็โอเคนี้นะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปเพื่อนๆแต่ดูแววตาดิ ดูดิ ตาคกเปลี่ยนนะ ไปแล้วบ๊ายบายเพื่อน